ด้วยบทเพลงที่หวานซึ้งในการบรรยายจากจินตนาการที่สามารถที่จะมองเห็นเป็นทัศนียภาพได้ ไม่ว่าจะด้วยบทเพลงหนาวลมที่เรนู สาวสวยเรนู กุหลาบเรนู และเรนูยังหนาวเป็นต้น ผมขอชื่นชมท่านผู้บริหารสถานศึกษา คุณครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนและพี่น้องชาวเรณูนครทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจนำเอาวัฒนธรรมชาวเรณูนคร มาสร้างสรรค์ความสามัคคีในหมู่คณะ สร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการร่วมสร้างสรรค์ความตระหนัก เพื่อให้ลูกหลานเยาวชนได้เห็นคุณค่า
ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่าน ยงยุทธสายคงนะคะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ ยี่สิบสอง นะคะ อันนักเรียนคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลูกก่อนที่ละ แสดงนะคะ อ่าเล่นเล่นเสื้อไทยรูปกันเนาะค่ะเนาะ อันเลเซอร์ท่านผู้บริหารนะคะจะอ่าโรงเรียนมัธยมนะคะจังหวัดนครพนมได้เฮาได้ถ่ายรูปนะคะรวมกับสาวๆสวยๆเมืองเวเรณูนครวิทยานุกูลเนาะท่านยงยุทธสายโค้งนี่เพิ่นก็เคยเป็นครูอาจารย์อยู่ที่อันโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูลได้เฮาคือกันได้ค่ะแต่ว่าเสียดายอย่างเดียวเนาะเพิ่นไม่ได้เป็นเคยผู้ไทยเรณูนครได้เฮา แสดงว่าผู้สาวนี่ยังสวยมีพอเนาะท่านท่านบอกจะได้ลูกชายก็เอาลูกชายมาก็ได้เด้อค่ะ
หนุนให้กำลังใจในการจัดกิจกรรมวันผู้ไทยนะคะขอเรียนเชิญท่านตรงกลางเวทีนะคะ ค่ะค่ะ
เพิ่นมาให้กำลังใจกันคู่ปีเนาะ
ค่ะ ทุกครั้งที่โรงเรียนของเรามีกิจกรรมต่างๆคิดว่าชิงช้าสวรรค์ปีนี้ไม่ต่ำกว่าหลักแสนนะคะคุณครูกันนิกาคะที่เราจะได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลเรณูนครและอีกหลายๆหน่วยงานนะคะในโอกาสนี้ฉันใคร่ขอ
ค่ะ แมนค่ะเฮาไม่ท้อค่ะ
เรียนเชิญท่านศรีสุขแสนยอดคำ อยากฟังเสียงท่านค่ะท่านเบิกเลิกไว้จำนวน
เบิกเลิกได้พระวนายาละมาเลิกอีกลูกพระวนา
ห้าพัน บาทนะคะอีก ห้าแสน บาทจะตามมาท่านว่าอย่างนั้นคะขอเสียงปรบมือขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งค่ะ
อาปรบมือ ดังๆ
ค่ะ
ค่ะท่าน
ขอขอบพระคุณทางเทศบาลพร้อมด้วยทีมงานของท่านนะคะที่ได้มีน้ำใจมามอบให้อนุกูลต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่
นายก เรียนเชิญนะคะเด้อ
ขอเรียนเชิญท่านคุณหญิงนะคะและท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะคะได้ร่วมเป็นเกียรติในการถ่ายภาพที่ระลึกกับลูกหลานชาวผู้ไทยเรณูนครในวันผู้ไทยเรณูนครซึ่งพิธีเปิดโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบสอง ค่ะท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดและในช่วงนี้ท่านผู้มีเกียรติกำลังเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกครั้งหนึ่งที่เรณูนครในวันผู้ไทยเรณูนครซึ่งถือว่าวันนี้เราจัดงานได้ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะแล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าแรงใจที่จะมาสนับสนุนบุตรหลานของเราที่จะไปเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมของชาวผู้ไทยเรณูนครในรายการชิงช้าสวรรค์นะคะปีนี้รับรองได้ว่ากำลังใจคงจะมามากมายแน่นอนนะคะค่ะ
แม้นค่ะคุณผู้สายยนค่ะ และกับกำลังใจเมื่อนี้นะคะในการสนับสนุนการจัดงานวันเรารักวัฒนธรรมผู้ไทยนี่มาแล้วได้ค่ะอันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งมาเองเหมือนบนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสุแดนดินนะคะคณะแรกนะคะที่ได้ร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรมงานวันเรารักวัฒนธรรมผู้ไทยก็คือมาจากเทศบาลตำบลเรณูนครเฮานะคะได้ร่วมนะคะบริจาค ในการสนับสนุนงานจำนวน ห้าพัน บาทนะคะในโอกาสนี้ของการเป็นเส้นท่านนายกศรีสุขแสนยอดคำนะคะพร้อมคณะได้มามอบเงินสนับสนุนการจัดงานให้กับท่านผู้อำนวยการไพรัตน์บุญวิเศษนะคะ